อันนี้เราเปิดเทปหรือยัง อัดอยู่เธอเริ่มรายการแล้ว
เอาเหรอ เริ่มรายการแล้วเหรอ
เห็นไหมมิวกี้
ไม่เห็นมีใครบอกเลย
ไม่เห็นมีใครเราไม่เห็นทราบเลย <laughs> สาวทางการป่ะ เป็นเจ้าคุณนายคนเวอร์เราไม่เห็นรับทราบเลย
เจ้ายศเจ้าอย่างเวอร์
ใช่เรามันอีโก้ว่ะ เรามันอีโก้คำคอเทปที่เราทำได้ดีอยู่นะคะสุดยอด
แต่น้ำอ่ะ
แค่ขี้หูด้วย
มันคันอ่ะ
คันอะไรเธอคันอะไรขี้หู
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ไม่รู้เป็นอะไร
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
สมรีมาปั่นก็ไม่หายจริงๆอ่ะสินค้าเข้าได้ตั้งเยอะนะ
คันจริง
จริงคันอยู่ข้างใน
คัตเตอร์บัตก็เข้าได้นะ
ได้นะพอเธอแค่หูโชว์แล้วฉันกินขนมรอเนี่ยเข้าแล้วทั้งสองตัวคุณลูกค้าคะ ไม่ลองตัดสินใจหน่อยเหรอคะรายการเรายอดวิวคนดูเยอะครั้งที่แล้ว79 ล้านวิว
เทปที่แล้ว80กว่าไม่หรอ
โอ้ฉันดูหลังเธอไปฉันเพิ่งดูเมื่อ3 วันก่อนเธอดูวันไหน
ฉันดูล่าสุดเลย
ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะคะที่
ทั้ง 89ล้านวิว
89 ล้านวิวคนไทยยังมีไม่ถึงคนไทยมี77 ล้านคน
อันนี้รวมชาวต่างชาติแล้ว
เราชาวต่างชาติแล้ว
รวมคนไทยที่อยู่ที่ต่างประเทศ
เห็นเขาเรียกร้อง subtitle please subtitle <laughs> I'm a big fan of Milky. She is wonderful girl. I will support Milky ไปยาปับปับปับ
Forever
forever and ever. <laughs> มันเข้าคำดิฮะ
อ่ะมาคำแรก โอ้โห
อันนี้เรื่องจริง คนรักกันไม่ปล่อยคนเสียใจนานถ้าปล่อยให้เสียใจนานแปลว่ารักตัวเองมากกว่ารักอีกคนไม่ได้รักเราทั้งคู่
ถูก เรารู้สึกว่า เราเป็นคนแบบนี้ได้เมื่อโตขึ้นเมื่อก่อนก็จะแบบอีโก้มันเยอะมันจะมีความแบบรู้สึกว่าเธอต้องงอฉัน
อืม เข้าใจ
ฉันแบบไม่ว่ายังไงเธอก็ต้องงอฉัน
อืม
แต่ทุกวันนี้เรารู้สึกว่า เมื่อไหร่ที่เรามีความรักเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องเสียใจ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำหรือว่าอะไรก็ตามเราไม่อยากให้เขารู้สึกว่ามันมีผลกระทบต่อจิตใจของเขา
อืม อือหือ
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราแบบรู้สึกคัดกรองได้จากหัวใจ
อือหือ
เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้คนที่เรารักอะเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะเมื่อก่อนนี่คือชอบมากหนังแขก
อืม เออยังไง
หนี
<laughs> ทะเลาะกันแล้วไม่พอใจขับรถออก
หนี
เขาเข้าใจ
หนีเก่ง
ให้เขาตามหาเรา
ปิดเครื่อง
ไม่ได้ เธอไม่ได้
ปิดเครื่อง
ซ้ำแล้วค่ะปิดเครื่องสองรอบแล้ว
หนี
หนีซ้ำอีกแล้วค่ะ คำอื่น
หาย
หายคำใหม่ หายเป็นคำใหม่ค่ะไม่ใช่คำเป็นหรือคำตายหายคำ ใหม่
Game of Thrones
ว้าว Master of Dragon
ดูน อย่างนั้นเลย
เข้าใจ
feel แบบมฤตยู
ให้มันแบบ
ให้มันสาสมกับที่แก ได้ทำกับฉันแค่
ให้มันละลัน
พูดผิดหูประโยคเดียวให้มันสาสมกับที่แกทำกับฉันดูซิว่าถ้าฉันหายไปแกจะรู้สึกยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดให้มากที่สุด
เข้าใจ เข้าใจ ตอนเด็กๆเคยมีความรักแบบนี้
ใช่
แล้วรู้สึกเหมือนกันว่าพอโตมากลับไปมองแล้วรู้สึกว่าทำทำไม
ปัญญาอ่อน
จริงพอณวันนั้นอะเธอณวันนั้นเราจะมี mindset ว่าทำไมคุยแล้วไม่เข้าใจงั้นฉันไม่อยู่ตรงนี้ดีกว่าฉันไปแล้วเป็นไงล่ะถ้าฉันไปจากเธอเธอลองดูสิสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นไงไม่มีฉันเป็นยังไงซึ่งเป็นไงก็อยู่ได้นี่
เป็นไง
<laughs>
<laughs>
เขาก็ดูอยู่ได้นะ
เขาไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
เขาก็ไม่เป็นไรเลยแต่พอเราใช้ชีวิตอย่างนั้นไปเรื่อยๆอะเราจะรู้ว่ามันไม่
อืม
healthy ต่อความรู้สึก
อืม
แล้วพอไม่ healthy อะ ความรักจริงๆจะไม่ปล่อยคนที่รักเราเสียใจนาน
ใช่
อย่างน้อยถ้าเคยทะเลาะกันไม่รู้ไม่ว่ากับใครเคยทะเลาะกันแล้วรู้สึกว่ายิ่งพูดยิ่งแงดแงดใส่กันปะ
อืม
ถ้าณเวลานั้นยังพูดและยังแง่งๆใส่กันอะ
อืม
วางอาวุธลงทั้งคู่หายใจแต่พยายามอย่าขับรถออกจากบ้าน
อืม
พอวินาทีนั้นที่ขับรถอะพอเราอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีคนอะมันจะฟุ้งมันจะหาทุกวิถีทางเพื่อประชดทำให้เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาพูดกับเรา
อืมอืม ใช่
ใช่ป่ะ
แล้วบางทีอาจจะประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆเกิดขึ้นได้แบบอันตรายมากอ่ะนึกย้อนกลับไป
อืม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 
ในเวลานั้นนะคะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบว่าไม่น่าทำเอาจริงๆแล้วก็ไม่
เออ จริง
อยากแนะนำให้น้องๆหรือว่าแบบหรือคนที่กำลังดูอยู่ที่แบบทำแบบนี้อยู่อ่ะอยากให้เลิกซะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นผลดีกับอะไรเลยจริงๆแล้วเราก็รักเขาเราเองก็เสียใจเหมือนกันที่ทำแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาชนะกันไปเพื่ออะไรเพราะสุดท้ายเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดี
อืม อืม เพราะว่าที่ผ่านมาเคยอยู่จุดหนึ่งที่คิดถี่ถ้วนแล้วว่าถ้ารักกันคนที่ความรักที่เราเห็นคำว่ารักจริงๆรักที่ไม่อยากเบียดเบียนความรู้สึกเขาเลยอ่ะ
อืม อืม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 
มันจะมีพื้นที่ที่โอเคพอแล้ว ทะเลาะกันเท่านี้พอดีกว่าสุดท้ายจบที่อะไรอาจจะจบที่ขอโทษทั้งคู่หรือจบที่อีกฝ่ายขอโทษก่อนแต่อย่าปล่อยให้อีกคนมีคำถามหรือทิ้งเขาไว้ท่ามกลางความเจ็บปวดในห้องอะแล้วตัวเองออกไปข้างนอกโดยให้เขาเป็นห่วงอะ นี่คือความรักที่แบบสำหรับฉันคือมันเป็นความรักที่มันไม่ใช่ความรักอะ
อืม toxic มาก
toxic มากนี่ก็เคยเป็นฉันยังเคยเป็นคน
toxic อืม
walk out เองเพราะปกติทะเลาะแล้ว walk out แต่ตอนเนี้ยพอโตขึ้นกติกาแรกๆ ของ
walk in อย่างเดียวเลย
walk in walk in เข้าไปดิอะไร <laughs> กินไม่ทัน
booking walk in อย่างเดียวเลย
walk in อย่างเดียวแล้วสุดท้าย
ลูกค้า walk in เหรอคะ
โอ้ค่ะ walk in ค่ะแต่ขอ check out ได้ไหมคะ เฮ้ย เฮ้ยอีกนิดนึงเราเกือบจะทำได้ดีแล้วเมื่อกี้เราเกือบจะโอเคกันมากอะ
ลูกค้า walk in
เป็นลูกค้า walk in แล้วประเด็นก็คือฉันก็ยังจะตบคำว่า walk in เธอทำไมวันเนี้ย
อืม
ก็คือเสร็จปุ๊บใช่ไหม
อ่า
เมื่อเห็นกูมีกี่หน้า
หน้าเดียว
เบอร์ยังหน้าเดียวโอเค โอเค
ยังมีหน้าเดียวอยู่
นึกว่าเบอร์แบบแต่ยี่เป็นสี่หัว <laughs> ตาดูเบอร์แล้วว่าควรนอนแล้วว่าอีกนิดนึงได้ไหมอีกนิดนึง
<laughs> นิดนิดนึงได
อีกนิดนึงได้
้
เออแล้วเคยคุยกับแขกรับเชิญคนหนึ่งใน Teayii Talk จำไม่ได้ว่าใครพูดแต่เขาพูดได้ดีมากว่าจริงๆแล้วเวลาทะเลาะกันอาวุธที่ทุกคนถือมันคือคำว่าถูกต้องฉันถูกอีกฝั่งก็คือฉันถูก
อืม อืม
ตราบใดก็ตามที่เราไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องแต่คำนึงของถึงใจอะใจจริงๆที่เวลาเราเถียงกันอะ
อืม อืมอืมอืม
ฟังด้วยเหตุผลฟังด้วยเหตุผลความถูกต้องอะมันมีอยู่ที่คนมอง
อืม
วางอาวุธนั้นลงอะจะไม่มีใครต้องเจ็บปวดเพราะการตีกัน
อืม อืม
ตั้งใจฟังเกินตาเธอแล้ว
อ้าวของคุณตั้งใจ
<laughs> ตาเธอ ตาเธอ
ไม่เรารู้สึกว่ามันมีแต่พังกับพังนะ
อือหือ
หมายถึงว่าสมมติว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่ทะเลาะกันใช่ปะแล้วก็อ่ะโอเคแหละอาจจะกลับมาดีกันได้ภายในวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีแผล
อืม อืม
อยู่ดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่หยุดการกระทำเหล่านี้แผลมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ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 จนวันหนึ่งมันก็อาจจะแบบไปไม่รอดทั้งๆที่จริงๆแล้วว่าเราอยากจะให้มันรอดก็ได้
อืม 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 เธอเคยตีกันแบบเหมือนไม่รู้กับใครบ้างนะแต่ว่าเคยทะเลาะกันแรงๆมี walk out มากสุดคือแบบกี่วันกี่ชั่วโมงกี่นาทีเคยหายไปเป็นวันไหม
เคย
แล้วเขาตาม
ตาม ที่ผ่านมาก็จะแบบตามอะไร
โอ้ย
ต้องเอาเล็บขึ้นมาโชว์ด้วย
เป็น feel แบบกำมิดกำเมียนแบบ
ก็แบบที่ผ่านมา
ก็ไม่ได้อยากจะอธิบายหรือเล่าอะไรมาก
ก็ที่ผ่านมาก็จะแต่ตาม
ไม่ชอบอ่ะ แต่ที่ผ่านมาฉันก็ รอให้เขาตาม
เขาไม่ตาม แต่เขาไม่ตาม
เขาไม่ตา มเขาไม่ตามรู้สึกเป็นอะไรนักหนาก็น่าสงสารแบบรู้สึกเป็นอะไรนักหนาอะไรเงี้ย
ก็น่าสงสารหน่อย ไม่ตามตัวที่หรอ
ไม่ตามหรอโกรธนะงอก็ได้ <laughs> งอคืน
กลับมาเองก็ได้
โอ้กลับเองดิก็ออกมาก็กลับเอง ไม่แต่ไม่แนะนำนะคะจริงๆพอเรารายการเนี้ยเป็นรายการที่ย่อยเราไม่ต้อง deep talk มากแต่เราจะบอกว่าจริงๆไม่แนะนำให้ใครก็ตามที่ใช้วิธีประชดเพื่อเอาชนะเพราะความประชดมันจะเจอหายนะเสมอไม่หายนะทางความรู้สึกก็หายนะด้านอื่นๆ
อืมอืม อืม อืม
ที่เราแบบ unexpected อะเราอาจจะไม่ได้คาดคิดด้วยซ้ำว่าความคิดเรามันพาความน้อยใจไปถึงไหนบ้างยิ่งน้อยใจมากอะแล้วเราเอาคำว่าประชดอย่างเดียวเพื่อต้องสำนึกมันจะไม่จบสิ้น
บางทีเรากลับมาเราอาจจะเสียเขาไปแล้วก็ได้
อ่ะเข้าใจ
เขาอาจจะเก็บของออกจากบ้านไปแล้วก็ได้
อืมอืม
แล้วถึงวันนั้นเราจะเรียกเขากลับมามันก็แบบอาจจะสายไปแล้วไม่ทัน่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช ถ้าสมมติทะเลาะกันหนักๆถ้าวันเนี้ยทะเลาะกับแฟนทางออกที่ดีที่สุดของเธอสำหรับในวัยเนี้ยเธอคิดว่าคืออะไร
ก็คิดว่าน่าจะนั่งกิน ชาเย็นแล้วก็เปิด
อืม
Netflix ดูสักเรื่องหนึ่ง
อืม
แล้วก็นั่งง่อมๆอยู่
<laughs> เห็นภาพ ตอนนี้ก็ง่อมนี้ อืมอืม
อืม
<laughs> อันนี้เราเจ็ตแลง
ก็อาจจะแบบว่าเออใจเย็นไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบหุนหันพลันแล่นหยิบกระเป๋าหยิบโทรศัพท์หยิบ
อืม อืมแล้วหยิบต้องมีเสียงเพื่อให้เขารู้เราหยิบอะไรบ้างใช่ใช่
ช้าช้า หยิบช้าช้าอย่าหยิบเร็ว
เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่เรียก
อย่า มันจะมีสองแบบมันจะมีแบบที่อยากออกจริง
เออ
มันจะรวบเลยอันนั้นจะรวบเลยอะไรได้ก็ไปก่อน
ไปเลย
กับทีละอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่าง
แล้วลืมของทำเป็นเดินวนปะ เดินวนเป็นปะ จริงๆไม่ได้ลืมอะไรอยากให้เรียกอีกสักที
อยากให้ลองเรียกดูหน่อย
เออเรียกอีกสักทีแล้วคนดีคนนี้จะเดินออกไปเหมือนเดิม
แล้วขึ้นมาลงไปแล้วแล้วเอ๊ะประมาณ2 นาทีไม่มีคนเรียก
อืม
เดินขึ้นมาใหม่ลืมของ
อืม
แต่จริงๆไม่ได้ลืมของอยู่ในกระเป๋าไปหมดแล้ว
เออ
มันก็มีมันก็ตลก
เออแต่มันเหนื่อยฟรีไหมล่ะ
มันก็เหนื่อยมันไม่รู้ทำไมมันง่วงด้วย
เหนื่อย ใช่ ไม่เอาไม่เอาแล้วเออชีวิตอย่างนั้นมันเป็นซีนเกิน
เสียเวลา มันทำได้ตอนแบบวัยรุ่น
เออวัยรุ่นที่เราจะรู้สึกว่าฉันมีทางออกทางออกของฉันคือต้องเห็นค่าฉันมันคือทางออกเดียวนะสำหรับวัยรุ่นอะ
ใช
คือเธอต้องเห็นค่าฉันสิจริงๆถ้าย้อนกลับไปวัยรุ่นอะถ้าตกผลึก
่ เธอต้องรอฉันสิ
เออมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะมันมีทางออกอื่นเยอะมากเลยคือคุยกันดีๆคือไม่ได้ละครคุณธรรมนะแต่เหมือนผ่านมาจนรู้แล้วว่า save energy และ save แรงอ่ะมันมีอยู่จริงแล้วไม่ทำให้เรื่องมันยืดเยื้อมันมีอยู่จริงแล้วไม่ทำให้อีกคนต้องเสียใจไปมากกว่านี้มันมีอยู่จริง
อืม อืม ใช่ เพราะว่าอย่างที่ Teayii บอกว่าแบบบางทีเราเดินออกไปอ่ะอีกคนนึงนั่งนั่งอยู่บ้านแล้วแบบอยู่กับสถานการณ์ที่แบบ
อืม
เสียใจแล้วงงอยู่ว่าอ้าวแล้วกูทำไงต่อ
อืมอืม
ทั้งที่เขาไม่ได้คิดที่จะเดินออกไปเลยแต่เราออกไปแล้วสแลน
อืม เออ
แล้วไปไหนไม่รู้ด้วยนะขับวน
เธอจริง
วนปั๊มวนปั๊ม
วนปั๊มแล้วบางทีจอดตอกตอกไฟอยู่ในปั๊ม <laughs> แล้วปั๊มไหนปั๊มหน้าปากซอยบ้าน
จอดติ๊กตอกติ๊กตอก
ปั๊มหน้า ใช่
ติ๊กตอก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 อยู่อย่างเงี้ย
ทรมานรถด้วยเปลืองน้ำมันสุดท้ายใครเติมเรา
มันเสลออ่ะเราพูดตรงแล้วบางทีแบบสมมติว่าเขาขับรถมาตามเราเขาเห็นแล้วมันเสลอด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำเลย
มันไม่ได้ เออ ไม่แล้วเธอเคยเป็นฝ่ายตรงข้ามปะฝ่ายตรงข้ามคือแบบเธอรอโดนรออยู่บ้านแล้วอีกคน walk out อะ
เคยเคย
ตอนคนเป็นคนรออยู่ที่บ้านรู้สึกยังไง
เคย อึ้งแดกอยู่เหมือนกันนะ
เออ
ก็แบบคุณทำไงต่อดีวะเนี่ย
เออ
เออแบบ
แล้วตามไหม
ก็เงียบเงียบไม่ตาม
ไม่ตามแล้วเขากลับมาเองเหรอ
ไม่กลับ
<laughs>
เขาก็ไม่กลับก็ตอนแรกก็หยิ่งไม่โทรก่อน ไม่โทรก่อนพอสัก15 นาที20 นาทีเริ่มโทรโทรเริ่มตัดสาย
เออ
ตัดสายตัดสายตัดสายไม่รับเริ่มไม่รับไม่รับรับปิดเครื่องเริ่มบ้าแล้วตอนนี้เริ่มบ้าแล้วเริ่มขูดกำแพงแล้วเริ่มขูดกำแพงแล้ว
เออ เริ่มคลุ้มคลั่งละ ไปไหนวะ ไปไหนวะ
เออ เริ่มแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีแต่แบบเจ็บกับเจ็บอ่ะเออมันก็ไม่ควรทำอะไร
อืม อืม สรุปแล้วนะคะเทปนี้เราโฟลว์มากเทปนี้เราจริงจังมากสุดท้ายเราจะพูดแค่ว่า
เพราะเรากินยาดมยาลมยาหม่องเข้าไป
สรุปแล้วก็คือว่า ไม่แนะนำถ้าความรักเกิดขึ้นแล้วอย่าปล่อยให้คนเสียใจนานเพราะมันคือรักที่แท้จริงนะคะ
ใช่ค่ะ